สบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง วันนี้มนต์ก็สิมา ตัด ตัดต้นยางได้บัดนี้ <laughs> ต้นที่อัน ที่มนติดตาไว้ ที่มนติดตาไว้นั่นแหละ บัดนี้ ก็สิเริ่มตัด อัน <laughs> ลืมลืมเอาเลื่อย ลืมเอาเลื่อยมา ก็เลยเอาพานี่แหละตัดรถ <laughs> มันจะทุลักทุเลได้จักหน้อยเนาะ <laughs> เพราะว่าปกติแล้วเพิ่นอัน ก็เอาอัน เอาเลื่อยเอาเลื่อยเลื่อยเอา แต่ว่าคันฟันให้มันอัน แบบบ่เพียงหั่นนะคือ ฟันจุดรถหันฟันอันนั้นหันรถอะ มันจะง่ายอยู่แต่ว่าอันนี้เราอยากให้ ตอของเพิ่นเพียงหั่นนะ เลยต้องให้ค่อยๆฟัน จะลงแบบนี้นะ ลงแบบนี้แล้วเรากะ เอาอันนี้เลย <laughs> เอาอันนี้มาตอกให้ลากอีกได้บัดนี้ จังซี่ ไว้จังซี่แล้วเขาก็ตอกละ อ้อม เอาอันกระสอบพันอ้อมบัดนี้ เพื่ออัน เวลาเขาแทงยอดออกมานะบ่ให้เพิ่นถือ ลม ตอนเพิ่นอันยอดอ่อนๆน่ะนะ ก็เลยต้องได้ เฮ็ดลัก ตอกอ้อมเนาะ <laughs> ก็สิอันแล้วต้นนึงเนาะ <laughs> ใช้เวลาจักนาทีเนาะนี่เนาะ <laughs> เอาแบบนี้เลยได้นี่บ่ได้ เอาแบบยาวๆจังซี่โลด อันนี้แล้วแม่นต้นที่เอาเม็ดมาปลูก <laughs> เอาเม็ดมาปลูกไว้แล้วเอามาติดตาดี ต้องได้เอาเอาพันธุ์ดีมาติดตาใส่นะ อย่างนี้เขาก็ ต้องได้ ตอกลักบาดตอกลงอยู่บนเนาะบาดนี้เนาะ ดินคือมาแข็งแทะ <laughs> ดินคือมาแข็งแท้สิตอกลงอยู่ว่า ลักนี้พอแทงไงบัดนี้ <laughs> ลักแข็งไงตอกบ่อยากลง โอ้ย เอาอันนี้มาซุปไส้บัดนี้ มัน กระสอบหัวอาหาร ซื้อกระสอบหัวอาหารมาซุปอันนี้ยังบ่ฟ้าตัดเนาะเพื่อ ทดอันเพื่อ ตาเพิ่นบ่อยากออก <laughs> ยังบ่ทันลอย เราต้องรอให้อัน ตาเพิ่นออกก่อนเราจังค่อยอัน ตัด ต้นนั่นเหี่ยงข้างนี้ทิ่ม ตอนนี้ตาเพิ่นบ่ทันออกเราก็ต้องเฮ็ดจังซี่ไว้ก่อน เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆ <laughs> กว่าสิแล้วบ่บ่แม่นน้อยต้นได้นี่ อ่า ไปบัดนี้ <laughs> ที่พาไปเบิ่ง <laughs> ไปเบิ่งไกลๆกันเลยบัดนี้ ว่าเป็นแบบใดเนาะ นี่ <laughs> เห็นตาบ่ละบัดนี้ <laughs> ตาแล้วเอาอันเอาอันนี้อ้อมแล้วก็จะบ่เห็นอันบ่เห็นคักเนาะ ตาของเพิ่นอยู่ม่องนี้นะ บ่เห็นคัก <laughs> เดี๋ยวสิพาไปพาไปเบิ่งตาตุนต่อไปเอา ไปเบิ่งตาตุนต่อไปเนาะ แต่ว่า เอาเครื่องเอาของก่อน <laughs> เครื่องเอาของก่อนแบบนี้ เครื่องของก็จะ ใส่ในถังนี่หิ้วถังไปนำ ไปเรื่อยๆเนาะ เห็นเงาตัวเองอีก <laughs> แดดส่องเนาะ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนเนาะมันชิยาวเกินไป มาฮอดต้นนี้แล้ว <laughs> ติดสองตาสองต้น ต้นน้อยก็ติดต้นใหญ่ก็ติดแต่ว่าสิตัดเอาต้นเดียวก่อน ต้นต่อไปหันจึงค่อยตัดอีกเนาะ มันก็เอาเอาลักมาตั้งแต่อัน มาตั้งแต่ทางนั้นนะเพราะว่าต้นนี้เพิ่นน้อย เพิ่นสิได้แต่สองอันเพิ่นสิบ่พอ เพิ่นสิบ่พอก็เลย เอา อันนี้ หลักเพิ่นสิน้อย <laughs> เพราะว่าต้นเพิ่นน้อยนี่ ก็ต้องเอามาจากที่อื่นนำ เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆกว่าสิแล้วบ่แล้วง่ายเด้นี่ หลายมือเติบ <laughs> หลายมือเติบเด้กว่าสิแล้วนี่ หันหันเฮาสิตัดทิ่มไว้ซื่อๆ ผัดบ่คักใจเนาะเพราะว่า ถืออันลมถืออันนั้นละยาน นอน้อยนออ่อนเพิ่นนั่น บ่ทันแข็งแรงอะนะ ก็เลยต้องได้ ตอก ลักเอาผ้า กระสอบอันถุงปุ๋ย ถุงอันหัวอาหาร ออมแต่ละต้นแต่ละต้นไป ต้นนี้ยังบ่ตัด เอาไว้ถ้าต้นนี้ออกอาจจะค่อยเสียน ตัดต้นนี้ทิ่มนะ <laughs> ถ้าบ่ออกอาจจะได้ตัดต้นนั้นไหม ต้องเพื่อ เพราะว่ามันก็บ่แน่นอนปานใดเดิ บางเทื่อก็ติดได้อยู่อันตาเขียวอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ออกนอสินะ ก็สิได้ยินเสียงอันตอกพาปกๆพร้อมเนาะ <laughs> ได้ยินเสียงตอกพาปกๆพร้อม ขอโทษขออภัยเด้อ ให้เห็นสดๆเลยเนาะ <laughs> ว่าเฮ็ดจังใดเนาะเบิ่งสดๆเลย อันนี้ตอกสามลักก็ได้ลักนึงมันอาศัยกกนั้นแล้วเนาะ นี่ ได้ไปแล้วสองต้นบัดนี้ ก็ เลาะไปอีก ต้นต่อไปเนาะ พาเลาะชมมัน อันที่มนหาก่อน ตัดต่อออกเนาะนี่ ตัดต่อออก นี่ อันนี้อัน ออก ออกตาก่อน <laughs> เพื่อเพิ่นอยากออกแหงอันนี้ พอดีอันหาก็มัด หาก็ตัดแล้วเมื่อกี้นี่แหละบ่หาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนตัด นี่ เพิ่นแตกแหน่งขึ้นเพิ่นขึ้นก้อนแหละ <laughs> นานมาตัดต่อหลายเพิ่นเพิ่นอยากขึ้นเพิ่นขึ้นก้อน เพิ่นออกตาที่ที่มุนมาติดนั่นแหละ เพิ่นออกตา อันนี้มุนหาก็ ปั๊มปั๊มตัวแล้ว เมื่อกี้นี่แหละ <laughs> แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนปั๊มเนาะ มันก็จะออกมาในในแบบนี้แหละ อันนี้ก็เลยบ่บ่ต้องได้เอาอัน เอาเป่าเอากระสอบหัวอาหารมา มางวมก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นขึ้นขนาดนี้แล้วก็เลยว่า โอเคแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นอยากออกแหงเพราะว่าต้นใหญ่เลยดิ ต้นใหญ่ตาเพิ่นสมบูรณ์เนาะเพิ่นก็เลยออกก่อนเนาะ วันนี้สิพาไปเบิ่งอีกอีกต่อหนึ่ง พาไปเบิ่งอีกต่อหนึ่งที่อัน ที่เพิ่นอัน ออกก่อน <laughs> บ่ในปั๊มแล้วเพิ่นออกก่อนนะ อันนี้เลยแม่นอัน เอาอัน ต้นที่ซ้ำมาปลูกหั่นอันนี้ มาปลูกว่างั้น เดือนเมษาที่แล้วฮะ แต่เพิ่นเพิ่นคลอดน้ำน้ำท่วมเพิ่นอยู่เพิ่นหาก็แตกไหม โอ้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  โอ้ยเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้น <laughs> ตก ย่างลงร่องละอัน ตกร่องพิลิตก่อนดิน <laughs> หลมหัวสุกหัวความลงนี้ซะเนาะ อันนี้ก็ อันที่เอาอัน ต้นติดตามาซ้ำมาปลูกคือกันโอ้ยเพิ่นอัน เพิ่นสิอันขึ้นแหน่งเพิ่นสิขึ้นแหน่งนี่นี่ ลิออก <laughs> ลิตาเพิ่นออกไว้บ่ให้เพิ่นขึ้น บ่ให้เพิ่นขึ้นแหน่ง ให้เฉพาะอัน ต้นที่อันใหญ่นี่ขึ้น แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ หญ้านี่ตัดไปได้ทิศเดียว ป่งมาแล้ว ป่งไว้แค่ไว้ว่า อันนี้ก็แม่นที่อัน ตัดต่อไว้แต่ว่ายังพอได้เอากระสอบมาใส่กระสอบยังพอได้เอามา น่าสิเป็นมือหน้าพุ่นแหละ <laughs> ก็เลยให้มาให้ เอามาบ่พอเอามาซ้ำนั้นนึงมันเบิด นี่ ก็ ตาตาทิ้มติดไว้เนาะ จะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวก่อน เพื่อนก็จะ แตกแหน่งออกมา ไง <laughs> ได้ยินเสียงหมุนเศร้าเลยเด้อเมื่อย ต้นใหญ่นี่เลยแม่นอันต้นที่ ตัดต่อแต่ปี ปีที่แล้ว เพิ่นแตกแหน่งแล้วเพิ่นก็ใหญ่แหละ อันที่มาตัดต่อปีนี้คือเพิ่น คือติดตาปีที่แล้วอันบ่ได้ติดและตาดำ ก็เลยต้องปีนี้ก็ต้องมาตัดไม้ <laughs> มาติดไม้ เตรียมไว้เตรียมไม้แหลมไฟไม้ไว้ละแหลมไม้ไว้เรียบร้อยละ จะค่อยเอาอัน กระสอบหัวอาหาร มา ออมมือหน้านะ ต้นนี้เลยมัน มันก็หาก็มาปั๊มนี่แหละ <laughs> อันบ่บ่กล้าปั๊มตั้มเพราะว่าเพิ่นเพิ่นแตกแหน่งแหละนี่นี่ ต้นนี้นะ เห็นบ่พี่น้อง อ่า เห็นแหน่งบ่ ใส่ละ นี่นี่ นี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังอัน ตุ้มตา แล้ววันนี้ถ้าถ้าเฮา ปั๊มนี่แลนมันจะสะเทือนอัน ถ้าเฮาปั๊มมันจะสะเทือนเพิ่นอาจจะ ซ้ำหรือว่าจะลิเนาะเฮาก็เลย อันถากเปลือกไว้เพื่อบ่ให้เพิ่นขึ้นไปป้งเนาะให้ให้น้ำล่อเลี้ยงนะมาล่อเลี้ยงเฉพาะตาที่ ที่เฮาสิเอานี่เนาะที่เฮาติดตานี่ ก็เลยเอ๊ะจังซี่ไว้ <laughs> ให้เพิ่นใหญ่เพิ่นแข็งแรงแล้วเฮาจึงค่อยมาปั๊มบัดนี้เพราะว่า เพิ่นเพิ่นขึ้นก้อนเด้ซะนะ <laughs> มนบ่ทันได้มามาปั๊มเพิ่นละขึ้นก้อนเด้ซะนะมน ค่าใส่ปุ๋ยยางอยู่เนาะ บัดนี้ใส่ปุ๋ยยางแล้วแล้วมาจะค่อยมาเลาะปั๊มเด้อทางนี้ป้งก้อนแล้ว คือตัวที่แล้วหั่นแหละจนจนยาวจนขึ้นเป็นคืบปลายแล้วเนาะก็เลย แต่ว่าตัวนั้นนะมันมันยาวซ้ำนะแล้วมันปั๊มได้แต่ว่าตัวนี้คือหากบหากบป้งซ้ำนี้แล้วมันปั๊มบ่ทันได้ เอาเอา ถ้าฟันมันที่สะเทือนก็เลย ลิถากเปลือกไว้แล้วก็ ฟันอยู่ย่านเทิงพี่ <laughs> ฟันย่านเทิงพี่เอาเพราะว่าบ่ให้เพิ่นสะเทือนอัน ตาที่เฮาติดนั่นเนาะ ไงล่ะ <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มา ให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาคอยสนับสนุน ฝากกด love กดไลค์กด ติดตามให้ช่องน้อยๆของมนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บายบาย